สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 นั้น ดาวพระพฤหัสได้โคจรมาเจอกันกับดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งที่โคจรตั้งรับอยู่ที่ราศีพฤษภนั่นก็คือดาวมฤตยูค่ะ การมาเจอกันของดาวใหญ่ทั้งสองดวงถือเป็นปรากฏการณ์ที่มีความสำคัญและมีความพิเศษเป็นอย่างมากดาวพระพฤหัสและดาวมฤตยูโคจรร่วมกันแบบนี้ครั้งล่าสุดก็เมื่อประมาณ 12-13 ปีที่แล้วและการมาเจอกันในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันหรือมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมากมายหลายประการส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อแต่ละลัคนาราศีดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาวิเคราะห์มาพิจารณาว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ทั้งสองดวงที่โคจรมาเจอกันมากุมร่วมกันที่ราศีพฤษภในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะอิทธิพลจากการที่ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมากุมร่วมกันกับดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาในครั้งนี้ย่อมส่งอิทธิพลส่งพลังงานที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงค่ะบางคนจะมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินการทองบางคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทางด้านความรักหรือชีวิตส่วนตัวและบางคนก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานอย่างชัดเจนค่ะซึ่งเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นหรือมีผลต่อชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็มีมากมายหลายประการค่ะ เกณฑ์ที่จะมีการปรับเปลี่ยนแบบปุบปับฉับพลันก็มีอยู่มากเนื่องจากดาวมฤตยูที่โคจรมากุมร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวที่เราคาดเดาไม่ได้คาดการไม่ได้และเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะอาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านได้เปลี่ยนงานแบบฉับพลันหรืออยู่ๆก็ตกงานหรือบางคนมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่แบบปุบปับฉับพลันบางคนก็อาจจะได้รับข่าวดีทางด้านการเงินมีเงินเข้ามามากแบบฉับพลัน มีเงินฟลุกๆหรือมีความร่ำรวยอย่างรวดเร็วเกิดขึ้นแต่สำหรับบางคนรายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากเป็นการจ่ายแบบจุกจิกแต่ก็ส่งผลทำให้การเงินติดขัดได้เช่นเดียวกัน สำหรับชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะมีปัญหาทางด้านความรักความสัมพันธ์เลิกรากันกับคนรักคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานหรือบางคนมีโอกาสแต่งงานแบบฟ้าผ่าฟ้าแลบคบกันได้ไม่นานก็มีเกณฑ์ตกล่องปล่องชิ้นมันจะมีเรื่องราวของความปุบปับฉับพลันเข้ามานะคะเนื่องจากอิทธิพลของดาวใหญ่ที่โคจรมาเจอกันในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยูซึ่งดาวมฤตยูเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างที่สมัยได้บอกไปและดาวมฤตยูก็เป็นดาวที่จะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่เรานั้นคาดไม่ถึงด้วยนั่นเองค่ะรวมไปถึงดาวพระพฤหัสแม้ว่าจะเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่แต่ก็จะมีช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริตด้วยดังนั้นการมาเจอกันของดาวใหญ่ทั้งคู่จึงไม่ได้ให้ผลดีเสมอไปก็ย่อมมีผลเสียหรืออุปสรรคแทรกเข้ามาประปรายค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบางเรื่องบางราวก็ไม่ได้มีท่าทีมาก่อนว่าจะเกิดขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่ามาเกิดแบบปุบปับฉับพลันเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมควรที่จะเตรียมตัวให้พร้อม รับมือกับการเปลี่ยนแปลงเพราะการที่ดาวใหญ่โคจรมาร่วมกันแบบนี้อย่างไรก็ตามคุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และถ้าหากชาวลัคนาราศีกุมท่านใดมีบุญกุศลมีบุญวาสนาหรือมีคนรายล้อมเป็นคนดีเพื่อนฝูงดีญาติดีคนสนิทดีด้วยก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนหรือถ้าชาวลัคนาราศีกุมท่านใดไม่ได้สะสมบุญมาก่อนรวมไปถึงพื้นดวงชะตาไม่ค่อยจะสู้ดีนัก และคนรายล้อมรอบตัวคุณก็อาจจะมีแต่คู่อริคู่ศัตรูหรือคนที่ไม่หวังดีก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นตกกระไดพลอยโจรไปกับคนไม่ดีได้เช่นเดียวกันค่ะดังนั้นเรามาเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่จะทำให้ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงซึ่ง3สิ่ง3เรื่องราวที่ถือว่ามีอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีกุมในระยะที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาร่วมกันกับดาวมฤตยูก็มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ ประการแรกเลยนะคะการที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาได้ตำแหน่งที่ดีเป็นจุลจักรค่ะดาวพระพฤหัสมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาดังนั้นการเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางค่ะชาวลัคนาราศีกุมบางคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการย้ายที่ทำงานการย้ายตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องออกจากบริษัทเก่าไปสู่บริษัทใหม่นะคะแต่มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ได้ทำอยู่ในอาคารเดิมมาอยู่อาคารใหม่ที่เป็นอาคารของผู้บริหารไม่ได้อยู่ในชั้นเดิมแต่มาอยู่ในชั้นใหม่ที่เป็นชั้นหรือตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือบางคนอาจจะมีการย้ายสาขา ย้ายแผนก ไปอยู่ในตำแหน่งที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีเงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยค่ะหลายๆคนจากที่เคยอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เมื่อคุณแต่งงานมีครอบครัวแล้ว คุณก็อาจจะได้ขยับขยายที่อยู่อาศัย มาสร้างบ้านเป็นของตัวเอง อยู่ร่วมกันกับคู่ภรรยาคู่สามี หรืออาจจะได้ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ มีหลักทรัพย์ชิ้นใหม่เข้ามาในดวงชะตาค่ะ นับตั้งแต่ 30 เมษายน ปี 2567 ไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคม ปี 2568 ความก้าวหน้าในชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมภ์จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งจังหวะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ล้วนแล้วแต่จะให้ผลไปในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบนะคะในแง่ของหลักทรัพย์ที่ทาง หลายๆคนก็อาจจะมีเกณฑ์ได้มรดกด้วย ได้จากความรักความใคร่ หรือได้จากญาติผู้ใหญ่ ญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ หรือบางคนได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับประการที่2ที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาร่วมกันกับดาวมฤตยู ซึ่งมาร่วมกันอยู่ที่เรือนพันธุของดวงชะตาตรงนี้ มีโอกาสเกิดขึ้นได้นั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจต่างๆ อาจจะได้มีการออกจากงานแล้วมาเริ่มต้นทำธุรกิจค่ะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าคุณจะมีโอกาสได้เป็นนายตัวเอง ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ได้เป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของห้างร้าน หรือมีธุรกิจทางออนไลน์เกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในข้อที่2ตรงนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะสืบเนื่องมาจากข้อที่1นะคะบางคนได้มรดกได้ทรัพย์สินมา อาจจะได้มาในรูปของธุรกิจ หรือกิจการที่ต้องสืบทอดต่อจากครอบครัวก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งในระยะนี้ระยะ1ปี ที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาร่วมกันกับดาวมฤตยู ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะไม่ได้ลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่ แต่มีโอกาสทำเสริมทำเพิ่ม โดยส่วนมากก็จะเป็นธุรกิจกิจการที่คุณอยากทำหรือเป็นธุรกิจกิจการที่คุณมีความรู้ในด้านนั้นๆ อาจจะเป็นงานออนไลน์ หรือการค้าขายผ่านช่องทางออนไลน์ หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นจากการมีหน้าร้านขนาดเล็กเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆปรับ ค่อยๆขยับขยาย ซึ่งในเกณฑ์ประการที่2นี้จะส่งผลดีอย่างมากต่อความมั่นคงในชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ เนื่องจากดาวพระพฤหัสของคุณนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุ จะเป็นจังหวะที่อาชีพใหม่ๆ ธุรกิจหน้าที่การงานใหม่ๆ ที่คุณได้หยิบจับทำ จะส่งผลดีต่อการเงินการทองอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือค่ะ สำหรับประการที่ 3 ที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสโคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนพันธุมาร่วมกันกับดาวมฤตยูซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแห่งความเป็นความตายเมื่อดาวทั้งสองดวงได้โคจรมาเจอกันแล้วชาวลัคนาราศีกุมภ์อาจจะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของการสูญเสียโดยเฉพาะการสูญเสียญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวเนื่องจากดาวทั้งสองดวงโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุดังนั้นคนที่คุณรู้จักมักหน้าค่าตาคนที่คุณคุ้นชินคุ้นเคยอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณหรือหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนถ่ายค่ะคนเก่าออกไปคนใหม่เข้ามามันไม่ได้หมายถึงเรื่องของการสูญเสียทางด้านชีวิตเท่านั้นนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการเจอ connection ใหม่ๆจากที่เคยมีหัวหน้างานคนเดิมคุณก็ไม่ได้เจอกับคนเดิมแล้วมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือถ้าคุณเป็นหัวหน้างานเองตัวคุณก็อาจจะมีลูกน้องบริวารใหม่ๆเข้ามาก็เป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามจุดที่มันเด่นชัดมักจะให้ผลไปในแง่มุมของญาติพี่น้องเพื่อนสนิทและญาติผู้ใหญ่ค่ะก็ต้องระมัดระวังดูแลในเรื่องของสุขภาพของญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ของคุณให้ดีในระยะ1ปีนี้หากใครอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันกับผู้สูงวัยและผู้สูงวัยท่านนั้นมีโรคประจำตัวก็พยายามประคับประคองและดูแลกันให้ดีอย่าชะล่าใจค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ชาวกุมภ์ท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมรับเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระพฤหัสและดาวมฤตยูเข้ามาเป็นแรงผลักดันเป็นแรงกระตุ้นตัวคุณให้ประสบพบเจอกับเส้นทางแห่งความสำเร็จรุ่งเรืองและร่ำรวยกันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ